นางสาวอราภรณ์ สมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ดังนี้ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก ตั้งอยู่ที่บ้านดอนขี้เหล็ก หมู่ 12 ตำบลนาคำ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นวัตกรรมและนโยบายการบริหารการศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และผู้ปกครอง ชุมชน ได้ดำเนินการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการในการพัฒนาโรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก โดยใช้รูปแบบบ้านดอนโมเดล โดยการใช้กระบวนการ PDCA ในการดำเนินงาน ผ่านงานทั้ง 4 ฝ่าย งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป ดังนี้ B Belief การสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่น โดยผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จะต้องมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในตนเอง A Achievement การมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีการบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ N Network การบริหารโดยการสร้างเครือข่ายการศึกษา D Dynamic การปฏิบัติงานที่ขับเคลื่อนด้วยพลังความสามัคคีในองค์กร O Opportunity การบริหารที่สร้างโอกาสทางการศึกษา N Number One การบริหารสู่ความเป็นเลิศในทุกด้าน จากผลการดำเนินงานด้วยรูปแบบบ้านดอนโมเดล ส่งผลสัมฤทธิ์ต่อนักเรียน ครู และชุมชน ดังนี้ ผลการประเมิน NT มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีคะแนนเฉลี่ย 50 ขึ้นไป และมีค่าพัฒนาการเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ผลการทดสอบ O-NET ป.6 และม.3 มีค่าพัฒนาการเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 นักเรียนมีค่าคะแนนระดับผลการเรียนเฉลี่ย GPA สูงขึ้น นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนในระดับดีเยี่ยม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีเยี่ยม ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยี ครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการปรับปรุงส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการวิจัย ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน และมีความเชื่อมั่นในสถานศึกษา โดยการให้บุตรหลานในเขตพื้นที่บริการมาเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็กทุกคน นโยบายการบริหารการศึกษา ผู้เรียนระดับปฐมวัยทุกคน ได้รับการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามหลักสูตรปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นทุกคน ผู้เรียนมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ผู้เรียนมีทักษะในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการสื่อสารและการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด มีการส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารมีธรรมาภิบาลและใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย สะอาดร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และครอบคลุมนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล การบริหารจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา และนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็กใช้รูปแบบผสมผสานในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ On Hand และ On Demand ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้รูปแบบการสอนแบบ On Hand ออนไลน์ On Demand และ On Air ผลที่เกิดจากการเรียนการสอนออนไลน์ 1. ผู้เรียนมีทักษะในการใช้สื่อในการเรียนรู้ 2. ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากขึ้น 3. ผู้เรียนมีความรู้ตามตัวชี้วัด การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา อาคารสถานที่ อาคารประกอบ จัดห้องเรียนให้สะอาด ทาสีภายในให้สวยงาม ทาสีอาคารเรียนใหม่ ซึ่งได้รับงบจากบริษัทสี TOA เป็นจำนวนเงิน 34,000 บาท ต่อเติมหลังคากันสาดอาคารเรียน ปรับปรุงฐานหน้าเสาธง ถมหิน ปรับพื้นดิน บริเวณรอบอาคารเรียน และต่อเติมถนนที่ชำรุด ซ่อมแซมและทาสีรั้วโรงเรียน ตัดแต่งกิ่งไม้ให้สวยงามปลอดภัย การบริหารจัดการและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครู โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก ได้เข้ารับการอบรมออนไลน์ ครูมีนวัตกรรมในการสร้างบทเรียนออนไลน์ ส่งเสริมคณะครู มีการขอเลื่อนวิทยฐานะตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด สนับสนุนส่งเสริมให้ข้าราชการครูมีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จนได้รับรางวัลคุรุสดุดี การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เข้ารับการอบรมการส่งเสริมความรู้และสร้างนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลออนไลน์ จัดอบรมขยายผลการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2564 กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสอง ประชุมวางแผนและสรุปงานด้วยระบบออนไลน์ การเป็นวิทยากร การยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เข้าร่วมการประชุมการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ 16 ผ่านการอบรมออนไลน์ OBEC 2021 เว็บบินาร์ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ